สามารถหาที่จอดได้
พิจารณาดูอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วเนี่ยนะครับ
ที่จอดรถได้ทุกจุดเลยนะครับแม้แต่บริเวณข้างแถวของเรา
ในการประกวดนะครับประกวดสัตว์เนี่ยไม่ว่าจะประกวดไก่ประกวด
ไม่ว่าจะเป็น T1 นะครับถึง T6 T7
วัวประกวดแพะก็แล้วแต่นะครับในการประกวดเราก็จะยึดเกณฑ์แนวพันธุ์เป็นหลักนะครับ
สามารถจอดได้ทั้งหมดเลย และเวลานะครับ ประมาณ ช่วง 16:30 น.
แล้วก็พอยึดเกณฑ์แนวพันธุ์เป็นหลักแล้วเนี่ยก็คือลักษณะที่ควรจะเป็นของแพะในสายพันธุ์นั้นๆ
นะครับ 16:30 น. ท่านสามารถมาขึ้นรถนะครับ เราจะมีรถรับส่งจากจุดประชาสัมพันธ์กลาง
นะครับ อันนั้นเป็นหลัก
ไป
ทีนี้เราก็มาพิจารณาดูในรายละเอียดองค์ประกอบ 4 ส่วนที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ไปแล้วนะครับ
งานนะครับ สำหรับการทำกิจกรรม เกษตรฤดูตรังในคืนนี้
ที่ประกวด
ท่านสามารถมาขึ้นรถพิเศษนะครับ
รุ่นแรกไปเมื่อกี้ก็คือลักษณะทั่วไปความจุลำตัว
เราจะมีรถบัสทางคณะ
ลักษณะความเป็นแพะนมแล้วก็
มีรถ6 ล้อนะครับ คอยที่จะเคลื่อนย้ายท่านนะครับ
เรื่อง ความสามารถในการให้นมที่เราสามารถประเมินได้นะครับ
ไปสู่พื้นที่การจัดงาน เกษตรฤดูตรังในคืนนี้นะครับ
ทีนี้
เพราะฉะนั้น
ลักษณะ
ท่านใดผ่านไปผ่านมา
ตามเกณฑ์แนวพันธุ์ซึ่งเป็นองค์ประกอบซึ่งเป็น
เที่ยวงานเกษตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าลืม
หัวข้อหลักที่เราจะต้องพิจารณานะครับ
มาขึ้นรถเรานะจุดประชาสัมพันธ์กลาง
สัตว์ที่เข้าประกวดจะต้องมีลักษณะตรงตามเกณฑ์แนวพันธุ์เป็นซาเนนก็ต้องเป็นซาเนนเหมือนรุ่นแรกที่เราประกวดไปเมื่อกี้นะครับ
ได้เลยนะครับตั้งแต่เวลา 16:30 น. เป็นต้นไปครับ ครับแล้วช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะครับอีกไม่กี่อึดใจนะครับอีกไม่กี่นาทีนะครับจะมีกิจกรรมที่น่าสนใจเกิดขึ้นบนเวทีใหญ่นะครับ
ถ้าเป็นอันพายก็ต้องเป็นอันพายต้องเข้าลักษณะของอันพายก็มีลักษณะ อันพึงประสงค์ของแพะอันพายไป แต่เราพิจารณาดูแล้วแพะ
สำหรับ คอกาแฟนะครับสำหรับคอกาแฟโดยเฉพาะ
ที่เข้าประกวดแพะเนี่ยนะครับ ก็ลักษณะเกณฑ์แนวพันธุ์เนี่ยไม่ชัดเจนว่าเป็นซาเนนหรืออันพาย
แบบโลบา รูปแบบ สโลบานะครับวันนี้นะครับจะมีนะครับ Drip King นะครับ
หรือสาย พันธุ์อะไรนะครับ
พวกเราเรียกท่านว่า
ในสารระบบ
Drip King ก็คือคนที่ drip ที่เก่งที่สุดในประเทศไทยนั่นแหละนะครับ
ก็ จะไม่ตรงตามเกณฑ์แนวพันธุ์เท่าไหร่นะครับ
ได้แก่พี่ปี
ถึงแม้ว่าจะเข้ามาประกวดเพียงแค่แพะเดียว
ปิยชาติไตรถาวรจากเจอรี่ดริปกรุงเทพมหานครนะครับจะมาบรรยายเรื่อง
เราก็จะพิจารณาตามหลักเกณฑ์นะครับว่าความสมบูรณ์ของเขา นะครับ
กาแฟดริปนะครับและมีสาธิตให้ชมให้ดูนะครับพร้อมตอบคำถาม
ความสมบูรณ์ของเขาลักษณะความสามารถในการให้นมของเขาเนี่ยเขามีแนวโน้มมีอนาคตในเรื่องของการให้นมที่ดีนะครับ
เรื่องกาแฟดริปนะครับและมีให้ชิมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอีกสักครู่หนึ่งนะครับ
แล้วก็ สุขภาพก็สมบูรณ์นะครับ
ณเวลานี้นะครับเรียนเชิญที่
สุขภาพสมบูรณ์อาจจะไม่ถึงกับสมบูรณ์ 100% นะครับ
เวทีใหญ่เลยนะครับ ที่เวทีใหญ่ณเวลานี้เลยนะครับสำหรับคอกาแฟทั้งหลายครับ
แต่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์สมบูรณ์นะครับ เราอาจจะเห็นมีข้อตำหนิบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับก็มีข้อเข่านะครับข้อเข่าหน้านะครับอาจจะไม่ค่อย smooth นิดนึงอาจจะเลี้ยงดูอยู่บนพื้นคอกอาจจะไม่ได้ลง ไม่ได้เลี้ยงปล่อยกับพื้นแปลงหญ้ากับพื้นดินก็เลยทำให้แพะเนี่ย มีรอยข้อเข่าบวมนิดหน่อยซึ่งตรงนี้นะครับ อาจจะเป็นลักษณะของข้อเข่าอักเสบก็ได้นะครับ เป็นความเจ็บป่วยก็ได้แต่ว่าอันนี้ ไม่น่าจะเข้าลักษณะความเจ็บป่วยแต่ว่ามันก็มีลักษณะข้อเข่าบวมที่อาจจะไม่กลมกลืนนิดนึงลักษณะการเตรียมแพะเข้าประกวดการตัดแต่งเล็บเนาะเหมือนกับเราประกวดนางสาวไทยก็จะต้องมีการวาดหน้าเขียนคิ้วทาปากแต่งเล็บเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นสัตว์ที่เราเข้าประกวดการตัดแต่งเล็บก็จะทำให้สัตว์ยืนดูสง่าสวยงามด้วยนะครับ ในขณะเดียวกันการตัดแต่งกีบการตัดแต่งเล็บเนี่ยก็จะมีผลในเรื่องของการจัดการฟาร์มทำให้สัตว์มันยืนแข็งแรงพร้อมที่จะรับน้ำหนักในการผสมพันธุ์พร้อมที่จะรับน้ำหนักในการตั้งท้อง ได้นะครับดังนั้นการตัดแต่งเล็บก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดการฟาร์มที่เรา จะต้องเอาไปใช้ด้วยแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการนำแพะเข้ามาประกวดก็จะต้องมีการตัดแต่งนะครับแต่ว่าอาการตัดแต่งเตรียมตัวเข้าประกวดตรงนี้อาจจะไม่ได้เตรียมมานะครับกรรมการก็เลยโดยรวมๆแล้วกรรมการก็เลย ก็อยากจะให้ลำดับที่หนึ่งอยากให้รางวัลที่หนึ่งอยู่นะแต่ว่าพิจารณาดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่สมบูรณ์ถึงขนาดนั้นกรรมการก็เลยมีมติร่วมกันเมื่อกี้บอกว่าขออนุญาตให้รางวัลที่สองนะครับ รางวัลที่สองครับขอบคุณครับ นะหมายถึงว่าถ้าจะรีดนมก็พอจะได้บ้าง
นวัตกรรมนั่นเองครับ
ถ้าจะเลี้ยงเอาเนื้อก็จะ
ต่อมาครับ
ดูดีภาษีกว่าแพะซาเนนแล้วก็แพะอันไทยนะครับ
ในหมู่บ้านนวัตกรรมเหมือนกันครับโซนนิทรรศการองค์กรอิสระ และเครือข่ายเกษตรกรครับการสาธิต
ก็จะมีเนื้อให้เยอะเยอะกว่า แต่ว่านมก็จะเยอะสู้ซาเนนกับอันไทยไม่ได้นะครับก็จะเป็นลักษณะแพะกึ่งเนื้อกึ่งนมนะครับ
และทีม ยำผักเชียงดานะครับเพื่อสุขภาพในวันนี้เวลา 11 โมงครับโดยทีมงานของเชียงดาพารวยนั่นเองครับ
ในรุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นเตรียมขึ้นเป็นแม่พันธุ์เหมือนกันนะครับก็คือ
นำทัพโดย รัฐโสมบุตรมานะครับ
ยังไม่ผลัดฟัน
คุณสุดใจชัยพันธ์ครับและคุณสุดา
นะครับยังไม่ผลัดฟันเป็นรุ่นเตรียมขึ้นมาคัดเลือกเพื่อจะเตรียมเป็นแม่พันธุ์นะครับ ซึ่ง
สุขฉายนะครับ
โดยปกติทั่วไปแล้วรุ่นนี้แพะจะยังไม่เคยให้ลูกมาก่อน
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านที่สนใจนะครับเกี่ยวกับผักเชียงดาครับ
นะครับยังไม่เคยให้ลูกมาก่อน
ก็ให้ทุกท่าน ไปนะครับ
ทีนี้ มีแพะมาเข้ามาประกวดทั้งหมด
ไปชิมนะครับยำผักเชียงดาเพื่อสุขภาพได้ที่
4 แพะนะครับคณะกรรมการก็ได้พิจารณากันละเอียดถี่ถ้วนแล้ว
โซนหมู่บ้านนวัตกรรมครับ ก็
ก็ แพะเข้าประกวดหมายเลข 1 นะครับ
ร้านขายเสื้อผ้าญี่ปุ่นครับอยู่ใน โซนนั้นเช่นเดียวกันครับ
เป็นแพะสีลายๆซึ่งเป็นลักษณะประจำพันธุ์
วันนี้นำเสื้อผ้านะครับมาขายให้ทุกท่านนะครับ
นะครับเป็นลักษณะประจำพันธุ์ของแพะแองโกโนเบียนอันนี้
นำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นเลยนะครับ
ไม่ได้ผิดเกณฑ์แนวพันธุ์นะครับ
ราคาปกติ
แพะที่ 2 ถัดมาก็จะเป็นแพะ
150 บาทนะครับลดเหลือเพียง 400 บาทเท่านั้นครับราคาอยู่ทั้งร้าน
ลักษณะของแพะแองโกโนเบียนเหมือนกันนะครับ
มีหลายร้อยแบบหลายร้อยชุดให้ทุก่ท่านได้ไปเลือกช็อปนะครับ
แต่ก็ไม ค่อยชัดเจนนักเท่าไหร่นะครับแพะหมายเลข2 เนี่ยจริงๆแล้วแพะแองโกโนเบียนเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นกางเกงเสื้อนะครับจับ แล้วก็
หน้าจะต้องออกลักษณะของหน้า
เสื้อเชิ้ตนะครับ
ดั้งจมูกเป็นฝรั่งหน่อยหนึ่งนะครับถ้าเป็นแองโกโนเบียนของเขานะครับแต่นี้เนื่องจากอาจจะเป็นแพะเพศเมียหรืออาจจะไป
ร้านอยู่ตรงไหนล่ะครับร้านนี้ก็อยู่ถนนตรงข้ามกับนิทรรศการงานราชการนั่นเองครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับไปร่วมจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับ
ผสมข้ามมีสายเลือดแพะอื่นเข้ามาปน เราก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่า
แล้วก็เวทีกลางเวลานี้นะครับ
ก็ทำให้
การสาธิตนะครับ
ลักษณะโดยทั่วไปมองดูแล้วก็ไม่สื่อว่าเป็นแองโกโนเบียนเท่าไหร่แต่ว่าแพะเพศเมียบางทีก็อาจจะไม่ชัดเนาะแต่ถ้าเป็นแพะเพศผู้เนี่ยจะชัดว่า
คอฟฟี่โชว์ครับ ณเวทีกลางเมืองพระพุทธของเรานั่นเองครับ โดยคุณชาติใจถาวรครับ ท่านใดที่อยาก
หน้าดั้งจะต้อง
มาลองดูนะครับการสาธิตนะครับการ
เขาเรียกว่าเป็ นแบบโรมันนะครับเป็นแบบโรมัน
ดื่มคอฟฟี่นะครับการ
เนี่ยอย่างแพะที่ 3ที่เราเห็นเนี่ยจะชัดค่อนข้างชัดว่าดั้งจมูกจะโค้ง
คอฟฟี่นะครับก็ สามารถเชิญท่านได้ที่ โซนเวทีกลางนั่นเองครับแล้วก็ตอนนี้ครับทีมแต่งข้าวหลัก
นะครับ ส่วนแพะที่ 4ที่เข้าประกวดก็จะเป็นแพะ
ก็ ส่งโดรนเกษ โดยบริษัท IPX นะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรือว่าอยากซื้อ
ชามี่นะครับ คณะกรรมการได้พิจารณาละเอียดถี่ถ้วนแล้วเนี่ยนะครับแพะชามี่ที่เข้าประกวดถ้าเราดูทั่วไปตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นว่าในอายุรุ่นเดียวกันเนี่ยเขาจะตัวเล็กกว่า
นะครับโดรนนะครับขอ นะครับ สาธิตนะครับ โดรนโดรนเกษตรนะครับโดยบริษัท IPX
อีก 3แพะ นะครับ
แปลงนาข้าวหลากสีได้เลยนะครับ
ตัวเล็กกว่ากันนิดหน่อยแต่ว่าการที่มีตัวเล็กไม่ได้แปลว่าเขาจะต้องแพ้เสมอไปถ้าเขามีลักษณะที่สมส่วนสมบูรณ์นะครับไม่มีข้อตำหนิเขาก็อาจจะได้ที่หนึ่งก็ได้นะครับแต่สำหรับแพะชามี่ที่เข้าประกวดวันนี้นะครับคณะกรรมการได้พิจารณาแล้วเราจะเห็นว่าลักษณะการยืนนะครับ ขาหน้าชิดนะครับขาหลังเนี่ยตรงข้อเข่าขาหลังเนี่ยจะชิดแล้วก็ปลายขาบานออกนี่เป็นข้อตำหนิที่คณะกรรมการได้พยายามดู แล้วที่เห็นชัดอีกอย่างหนึ่งของแพะชามี่ที่เข้าประกวดวันนี้นะครับก็คือหัวนมจะเป็นลักษณะหัวนมแฝดนะครับเป็นหัวนมงอกเสริมแฝดขึ้นมาซึ่ง
สักครู่นะครับขอเชิญชวนผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะครับ
ลักษณะหัวนมที่เป็นแบบนี้เวลาเลี้ยงลูกก็อาจจะเกิดอาการ
ชมการบินโดรนสาธิตของบริษัท
บาดเจ็บได้นะครับเวลาคลอดลูกมาแล้วนะครับ
โรบอติกนะครับ
ซึ่งลักษณะอย่างนี้ในการจัดการฟาร์มเราก็จะคัดออกเพราะว่าเราถือว่าเป็นลักษณะไม่พึงประสงค์เป็นลักษณะที่
ช่วงเวลา 11:30 นะครับ ที่แปลงนาข้าวหลากสีนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับโดรนนะครับ
อาจจะในการจัดการฟาร์มเนี่ยในการเลี้ยงดูเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บเวลาเลี้ยงลูกได้นะครับเนื่องจากหัวนมเป็น2แฉก3แฉกอย่างเงี้ยนะครับ
ตอนนี้ก็ บริษัท นะครับ โรบอติกนะครับกำลังบินโดรนสาธิตอยู่นะครับ
อันนี้ต้องขออนุญาตเจ้าของแพะนะครับ ส่วนแพะ ที่3 นะครับ
ก็ขอเรียนเชิญได้ที่แปลงนาข้าวหลากสีครับ
แพะที่ 3
แล้วก็ตอนนี้น้องม้านะครับ
หมายเลข 3เราก็จะเห็นว่าเห็นชัดก็คือสุขภาพไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าดูเรื่องสุขภาพแล้วเนี่ยแพะชามี่จะดูดีกว่าแพะแองโกลนูเบียนหมายเลข3ที่เข้าประกวดนี้นะครับ
พอที่จะ ท่านได้ไป นะครับแล้วก็ การสุขภาพนะครับ ก็ ท่านนะครับ
ก็ ท้องแฟบไปหน่อยนึงลูกดูสันหลังแล้วจะสะดุด
น้องม้ากันนะครับ
ข้อกระดูกสันหลังชัดเจนนะครับ แพะเข้าประกวดลำดับที่2นับมาจากด้านหลังก็ลักษณะเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าก็ยังค่อนข้างจะสมบูรณ์กว่าแพะหมายเลข3นะครับหน้าอกจะเต็มกว่านะครับอกเต็มกว่าแต่ว่าถ้าเราดูด้านหลังสะโพกอาจจะน้อยกว่าแพะหมายเลข1แองโกลนูเบียนตัวสีลายๆนิดหนึ่งเพราะฉะนั้นคณะกรรมการก็ตัดสินนะครับผลการตัดสินก็คือให้รางวัลชมเชยสำหรับ แพะเข้าประกวดหมายเลข4นะครับ ครับขอบคุณครับแล้วก็ให้รางวัลที่3สำหรับแพะเข้าประกวดหมายเลข3นะครับ อันนี้คือถ้าดูอกก็อกจะหนีบไปนิดหนึ่งอกเล็กไปนิดหนึ่งยืนข้อเข่าขาหลังชิดนิดหนึ่งนะครับแพะเข้าประกวดหมายเลข2ก็ให้ รางวัลที่2ครับ รางวัลที่1อาจจะค้านสายตานิดหนึ่งยังไม่สมบูรณ์พอที่จะให้ที่1แต่ว่า ขออนุญาตให้ที่1ครับ สำหรับรอบการประกวดนี้ ให้รางวัลที่1ครับ
ครับ เอาเรื่องจากตัวที่หนึ่งเนี่ย ความสวยงามของเขาในเรื่องของสีนี่สวยงามนะครับสีส่วนบนแต่สีส่วนเปลือกนี้อาจจะเป็นข้อตำหนินิดเดียว ตัวเนี้ยความสวยอยู่ที่อาจจะในเรื่องของความเป็นเพศเมียและลำคอบางอย่างเงี้ยเป็นเพศเมียลำคอบางแต่เขาก็คือแพะพันธุ์บอที่จะต้องให้เนื้อ นะครับดูหน้าสวยตัวนี้หน้าสวยคอสวยสีได้ ไล่มาตามตัว มาพบว่าตรงนี้นิดเดียวครับมันมีส่วนที่ มันไม่เสียหายมากแต่มันไม่เตะตาแล้วมันถ่ายทอดไปในรุ่นต่อไปเพราะมันเป็นเรื่องของสรีระร่างกาย ขาก็สวย ทุกอย่างก็สวยหมดนะครับ ไปเทียบกับอีกตัวหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ ตรงข้ามกับตัวนู้น พอที่หน้าตาและคอ บึกบึน กว่า จริงๆถ้ามันสูสีกันทุกอย่างแล้ว เอาหน้าตามาวัดกันนะตัวนู้นได้กว่าในเรื่องของหน้าตาและคอในความเป็นเพศเมีย แต่ทีนี้เอามันเป็นบอ เพศแพะเนื้อ พอไล่มา เนี่ยหลังมันควรจะเรียบประมาณอย่างนี้ เป็นเนื้อเดียวนะครับไม่มีจุดที่จะนูนขึ้นมานะครับมนลงสวย กรรมการไปดูในเรื่องว่าการใช้งานและอนาคตโรคหายกันได้มันเกิดจากเชื้อ มันก็หายกันได้ไม่ถ่ายทอด แต่ถ้ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสรีระร่างกายกระดูกโครงสร้างเรื่องเหล่านี้มันเป็นลูกก็เป็นอะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเรามองในมุมระยะยาวแล้ว นะครับ เราก็เลยตัดสินให้ แพะตัวนี้ได้ที่หนึ่งและแพะตัวนี้ได้ที่สองครับสวยงามทั้งสองตัวครับ